กับคุณจุ้ยนิดหนึ่งนะคะคุณทุนค่ะในเรื่องราวของบรรยากาศตลาดในตอนนี้นะคะตลาดหุ้นไทยก็ยังยืนอยู่ในแดนบวกนิดหน่อยนะคะเคลื่อนไหวเบาๆร้อยหนึ่งพันร้อยเก้าสิบห้ากับหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าจุดนั่นเองนะคะก็ปริมาณการซื้อขายหนึ่งล้านบาทเอ้ยหมื่นล้านบาทนะคะเดี๋ยวเรามาอัปเดตเรื่องราวตรงนี้สั้นๆกับคุณจุ้ยคุณจรณเวทศักดิ์ศรีกันเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณจุ้ยค่ะ
สวัสดีครับพี่มอนครับ
คุณจุ้ยค่ะหุ้นต้นรอบอย่างเช่น พี ที ที จี ซี เป็นเช่นไรฮะตอนนี้
เออผมว่า
ขอทิมตาไปเลย กับ เอสซี
พี ที
ซี จะต้นรอบตัวไหนต้นรอบแท้จริงตัวไหนต้นรอบที่ไม่ใช่
พี ที ที จีซีเดี๋ยวเรา
ต้นรอบอะไร
เราไล่ time frame กันนะฮะ
จ้ะ
ใน time frame monthly พี ที ที จี ซี โอ้โห นี่ฮะ
ค่ะ
โอ้โห มา test แนวรับใน time frame monthly ครับ
โอ้โหสิบเจ็ดบาทตรงนี้เลยเหรอ
ราคาแถวนี้เคยเกิดขึ้นนู่นเลย
พศไหนฮะ
วิกฤตแฮมเบอร์เกอร์แฮมเบอร์เกอร์ครับ
โอ้ค่ะค่ะค่ะ
สองศูนย์ศูนย์แปดแฮมเบอร์เกอร์ ถ้าถ้าใคร
สิบเจ็ดบาท
จำได้เกิดทัน
อืม
นะครับ ทีนี้ไป
สิบเจ็ดบาท
ไปดูใน time frame weekly กันบ้างครับ
มันถ้าบวกไปอีกสิบ บาทมันก็เท่าไหร่ยี่สิบเจ็ด
time frame weekly เนี่ย โอ้โห ต้องบอกว่ามันก็ยังไม่ถึงขนาดเป็นชุดกลับตัวแต่ว่ามี volume week นี้เนี่ยมี volume แล้วถ้าสมมุติว่า
โอ้ปูดมาสามแท่ง
เอ่อ ปิดบวกได้ด้วย ก็ก็
ค่ะ
ก็ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณเชิงบวกเล็กๆนะครับ
ค่ะค่ะ
ขอดู Daily โอ้โห Daily แม่ ต้องใช้คำว่าตั้งทรงมาดีนะฮะ ชุดนี้ทั้งชุดเลยครับ
ค่ะ อืม
จะสังเกตนะฮะ ชุดนี้ทั้งชุดน่ะ หนึ่งแท่ง สองแท่ง สามแท่ง สี่แท่ง ห้าแท่ง ห้าแท่งชุดนี้เนี่ย
อืม
มัน มัน มันมีแท่งแดงลงมา เสร็จปุ๊บเนี่ย มันจบด้วยโดจินะฮะ แล้วก็
อืม
แท่งทางด้านขวาเนี่ย ที่เป็นแท่งสีน้ำเงินเนี่ย
ค่ะ
ก็ ก็ ก็แข็งแรงเหมือนกัน
อืม
ทีเนี้ยผมมองว่าชุดนี้ได้ลุ้น เพราะอะไร เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
อืม
วอลลุ่มอ่ะค่อนข้างราบเรียบ
ค่ะ
แต่ล่าสุดนะเริ่มเพิ่มสูงขึ้นนะฮะ
ค่ะ
แล้วเป็นการเริ่มเพิ่มสูงขึ้นเนี่ย ณ จังหวะที่เราเห็นแท่ง candlestick เนี่ย สี่ห้าแท่งเนี่ย ที่มัน มัน มัน มันสามารถลุ้นเป็นชุดกลับตัวใน time frame daily ได้ ทีนี้จุดที่ ที่ใช้คำว่าอะไรเดี๋ยวสบายใจที่จะตามเนี่ยก็คือ สิบเจ็ดบาทสามสิบ
เบรกเดี๋ยวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ถ้าถ้าเบรกแล้วน่าสนใจ ลุ้นเป็นชุดกลับตัวได้เลย
อืม ว้าวว้าววันนี้จุดชี้ชะตาเลยใช่ไหมวันนี้ ดีดี
ใช่ครับ
อ้าว พ่อแม่พี่น้องนักลงทุนไทย จี ซี จากร้อยสี่บาทเหลือสิบเจ็ดบาท จะขึ้นไปสักสิบบาทได้ไหม ต้องรอวันนี้นะ สิบเจ็ดบาทสามสิบสตางค์
ครับ
ใครไม่เคยมีจะมีไหม
อืม <laughs> ผมว่า มันก็น่าลุ้นกว่าหลาย ๆ ตัวที่มีเนี้ยก็ก็สิ่งที่พอลุ้นได้นะขณะนี้ครับ
<coughs> ค่ะ
ครับ
ใครไม่เคยมีอยากอยากลองของไหมคะ
ก็คือถ้าสมมุติว่าเราสามารถกล้าลอง กับ หุ้นตัวอื่น ผมว่าตัวเนี้ย มันก็น่าลองนะนะด้วยสถานการณ์ณขณะนี้นะ
ค่ะ
อืม แต่ต้องต้องรอเบรกนิดหนึ่งรอเบรกสิบเจ็ดสามศูนย์
จากโซนล่างเลยใช่ไหมคะอืม
ใช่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 
ค่ะอ่ะ ตัวนี้แล้วอีกตัวหนึ่งคล้ายกันก็คือไอ้บรรจุลองชื่อพี่จุ้ยสักตั้งสักร้อยบาทสักร้อยหุ้น สักร้อยหุ้น
ไอ วีแอล
พันหุ้นก็หมื่นเจ็ดอ่ะต่อไป ไอ วี แอล
ไอ วี แอล ดู monthly ก่อนครับ
อืมยังไม่โหดเท่า จี ซี
ต้องบอกว่าแทบจะโอ้โห เป็นคู่แฝดเลย นี่ก็คือใน time frame monthly เหมือนกันโซนตรงนี้
อืม
แนวรับใหญ่
ค่ะ
ราคาโซนนี้เนี่ยเคยเกิดขึ้นนู่นเลย เอ่อโควิด แล้วก็นู่นเลย ปีสองพันสิบสาม นะครับ อันนี้โซนล่างเลย ก็ถามว่าน่ากลัวไม่น่ากลัว คือโซนล่างมันไม่น่ากลัวอยู่แล้วอยู่ที่ว่า เอ่อซื้อแล้วมันจะขึ้นหรือเปล่า แต่โอกาสลงเนี่ยค่อนข้างยากแล้ว ทีนี้มาดูใน time frame weekly ต่อครับ ใน time frame weekly เนี่ยนะฮะ จุดที่ผมมองว่าน่าสนใจคือชุดนี้ ที่เขาเพิ่งเริ่มเบรก นี่
สิบหกบาท
และสังเกตนะฮะ ชุดที่เบรก ชุดที่เบรก นะฮะ ชุดนี้ทั้งหมดเลยเนี่ย volume ขึ้นด้วย แต่ รอบล่าสุดเนี่ยที่เขาเบรกขึ้นมา อ่ะ มันอาจจะมาติดโซนแนวต้านชุดนี้
ยี่สิบห้า
ใช่ แถวแถวโซนยี่ห้า แต่ก็น่าสนใจตรงที่ว่านะฮะ ตรงที่ว่านะฮะ โอเค ถึงแม้เขาจะเบรกแล้วก็ ไม่ผ่านนะชุดนี้ เบรกแล้วไม่ผ่าน แต่ว่าชุดที่มีลักษณะของการปรับตัวลงมาเนี่ย volume เนี่ยมันค่อนข้างเบาชุดเนี้ย เพราะฉะนั้นการย่อและ volume เบาเนี่ย ก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ อันนี้คือภาพใน time frame weekly นะครับ ก็ไม่น่ากลัว
อื
ทีนี้ไปเจาะดูใน
ม
time frame daily ครับ ใน Time Frame Daily ให้ดูชุดนี้ครับผม สังเกตว่า เอ่อ แท่งที่ปิดเต็มแท่งเนี่ย สีน้ำเงินเนี่ย
อืม
กินสีแดง กินสีแดง
สี่แท่ง สามแท่ง เออ
ใช่ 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 กินสีแดงไป แล้วกินด้วย ด้วยวอลลุ่มที่มันเพิ่มสูงขึ้นด้วย
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นชุดนี้ถือว่าได้ลุ้น แต่ถ้าจะแบบว่า
ชัวร์
อืม ชวนหน้า follow ตาม ก็
ต้อง
ก็ ก็ใกล้แล้วเหมือนกันนะครับ ผมให้ลุ้นตรงนี้
ตรงไหนฮะ
ยี่สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบ
อ๋อ ราคาเดิมที่คุณจุ้ยหลุดมาเนี่ย
ใช่
โอเค อืม
น่าสนใจ ซึ่ง ซึ่งพอไปดูย่อยอีกใน time frame หนึ่งชั่วโมง โอ้โห ทรงเขาเริ่มมาละนะครับ จะสังเกตเห็นว่าเขามีลักษณะเนี่ย ตั้งแต่ชุดเบรกชุดเนี้ย ยกโลเห็นไหมฮะ ย่อลงมายกแล้วก็ไปต่อ
โอ้ แต่เขาสะบัดแรงนะคุณจุ้ย ไส้บนเลยนะ ลากไส้มาเลย
ก็แรงอยู่แล้วครับ
แท่งเทียน
เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราดูใน time frame เล็กๆเนี่ย มันก็สะบัดแรง เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อการหลีกเลี่ยงเนี่ย
อืม
ผมก็เลยมาดู time frame daily หน่อยสิ เพื่อ เพื่อให้มัน มันเกิดความชัวร์หน่อย เพื่อให้ไอ้คำว่าแรงสะบัดเนี่ย มัน มัน มันไม่มีความหมาย คือถ้าสมมุติว่าวันนี้ปิดมากกว่า ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์ เนี่ย ไอ้คำ ไอ้สะบัดเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ เอาอยู่
สะบัดในเมื่อกี้ก็คือแท่งเนี้ย แท่งเมื่อวานเนี่ย แสดงว่าไม่น่ากลัว
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
ครับ
อืม อ่ะ หมดเวลาคุณจุ้ย แม่เสียดายจังเลยนะฮะคุณจุ้ย กับคำถามที่พี่อยากรู้อีกตัวหนึ่งอะ
อะไรครับ
หมดเวลา <laughs> ไม่
แม่
ไม่ นักลงทุนค่ะ ไอ้ที่พี่ม่อนเล่นสัญลักษณ์ตัวนี้ไม่มีอะไรหรอก คือนักลงทุนลองไปฟังคุณจุ้ยย้อนหลังเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว มันจะมีตัวหนึ่ง เหมือนแบบนี้แล้วยืนได้ เออ <laughs>
ตัวไหนฮะ ผมยังจำไม่ได้เลย
อ่ะ ประมาณนี้นักลงทุน หมดเวลา เดี๋ยวพี่จะถามหลังไมค์ก็แล้วกัน
โอเค ครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
อ่ะ ก็เรื่องราวเหล่านี้ก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งนักลงทุนนะฮะ